อันนี้เด็ก test หนึ่งสอง ฮัลโหล test หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบทดสอบ ทดสอบ stream ครับทดสอบ stream ฮัลโหลเช็ด ได้ยินไหมครับคนดู โอ้สวัสดีทุกคนด้วยนะครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ จอค้างไหม สวัสดีทุกคนนะครับเดี๋ยวผม
ใครพูดอะไรวะ
หาไฮครับหาไฮมีใครเล่นไฮไหม
ใครพูดอะไรวะเมื่อกี้
เฮ้ย นั่นนะครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อ๋อผมลืมใส่ปก stream เชียละ ลืม ไม่ได้ครับไม่ได้ เฮ้ย สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ เฮ้ยขึ้น stream ได้เหรอได้อยู่ใช่ไหม ได้ ชีวิตกูท้อมากเลยคนดูอ่ะ ผมท้อคนดูมันทำอะไรไม่ได้เลยนะ คือตอนนี้ผมน่าจะโดนแฮกรหัสหรือเปล่าไม่แน่ใจครับโดนเหี้ยบ้างก็ไม่รู้อะโดนสารพัดโดนไม่รู้จะโดนเหี้ยละ อันนี้คือระบายแบบคลิปนี้ stream นี้แล้วระบาย สวัสดีทุกคนนะครับ ใครที่แบบ ท้อลองดูผมอ่ะ แม่งท้อกว่าเยอะเหี้ย หมดทุกอย่างเลยเว้ยมันทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะ <laughs> ผมก็น่าจะพอแล้วมั้งแค่นี้ก็พอใจแล้ว เกมก็ค้างเหี้ย โอ้โหเกม
มีพีโอให้เราไหมเนี่ย ขอหน้าเบิกหาเลย
ไปไม่รอดน้องวันเดียวกูทำสามไม่นี่ว่าเด็กว่าไม่รอด ป้าพี่ท้อน้องท้อ <laughs> ไม่รู้จะทำอะไรดีอ่ะ เบื่อ
ลุมโซมสอง
มีอะไรอ่ะ มีสาวเหรอ
เออ
เด็ดปะ
เดดดี้
ไม่ต้องปิดไมค์
ลุมโซมสอง
ไม่ลงเดี๋ยวค่อยลง เบื่ออ่ะ
งั้นเดี๋ยวผมเลื่อนอยู่ที่ลุมโซมสองก่อนแล้วกัน
ได้เลยน้องชายพี่ไม่มีปัญหา สวัสดีทุกคนนะครับ ช่วงนี้ผม drop นะครับ drop มากเลยแบบมันไม่รู้อะอะไรก็ ไม่รู้คิดอะไรไม่ออก บอกไม่ถูกอะแบบมันท้อเว้ยมันแบบ เครียดอะอะ รหัสก็โดน เชี่ยอะไรก็ไม่รู้ โดนเลี้ยนอะรหัส
ฮัลโหลครับ
เอ้าไอ้เหี้ยเพื่อนกูหาย เอ้า พี่แป๊บนะช่วยผมหาเพื่อนผมหน่อยดิ
คนไหนครับคนไหน
คนที่ชื่อไอซ์อะ
เดี๋ยวหาให้แป๊บนึง
เฮ้ยเบื่ออะ คะแนนความดีไม่พออันนั้นก็ไม่พออันนี้ก็ไม่พอ เฮ้ยเบื่อ หมดเลยแบบทำอะไรไม่ได้เลยอะ เฮ้ย
เออคนลังคนลังคนลัง คนลัง
หยอกเลยหยอก ไม่เจอ
ไม่เอาดู มันท้อเว้ยแบบเจออะไรแบบนั้นเกมมันกากแบบมันดูหน่อยผมให้ดูสกอร์นะ <coughs> เนี่ย ไปดูนะ เดี๋ยวอันไหนวะ อันนี้เนี่ยดูดิ เนี่ย ยอมแพ้อ่ะใครไม่รู้เข้ามาเล่นรหัสผมอ่ะดูคะแนนความดี อีเหี้ย แล้วดู ยอมแพ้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 โอ้ยผมท้อหมดแล้ว ยอมแพ้ยอมแพ้ยอมแพ้ดูดิ โห เสียว หมดไฟอ่ะแบบผมโดนมาเยอะเว้ยแต่รหัสเนี้ย กูโดนอีกอ่ะ โดนแล้วโดนอีกโดนต่อโอ้ยกูท้อ แม้ฉันจะ มองข้ามไป แล้วอีกแค่3 วันเนี่ยผมจะต้อง ดันไฮไลท์เอ้ยดันแรงใหญ่ แล้วผมมาเจออะไรอย่างเงี้ยโอ้ผมหมดไฟอ่ะ
Yo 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 อ่ะ Yes.
แบบนึงนะผมรีเมาไม่ได้เลยทำอะไรไม่ได้เลย อะไรวะ แป๊บนึงนะผมเอาอีกละ เดี๋ยว อืม ไปเลยนะขอดู หาน้ำกินกันท้อ กูแขนนี่ครับ โอ้ แต่ไปดูในไลฟ์ตัวเองอะ คิดถึงมาก
อยู่ปังปังปัง ปัง ปัง
ปิดไมค์ก่อน
อะไร
ไปนอนกันเด้อ
ครับผม 2 ทุ่ม
โอ้ยเมาส์โอ้
เชื่อพี่
เกม
ไม่เชื่อหรอก
ไม่อยากเล่นหรอ
ฮะ
เกมเป็นไรวะ
เป็นได้
เกมมันเป็นกากพี่
พี่เป็นไรไม่รู้น้องพี่โดนแฮ็กรหัสมันพยายามเข้ารหัสพี่อย่างเดียวเลย
เอาดี เรื่องเศร้าไม่ฟัง อะไรนะพี่ stream เหรอ อันนี้ขอ TikTok หน่อยพี่
ตอนนั้นน่ะ
<laughs> จริงจัง
ที่ หัวหน้า
ไปเลื้อนมาด้วย
มันเปิด ไปบ้านมันอ่ะ โลก
บอกแล้วอย่าเลื้อน
ไอ้พวกสัตว์ โลก เออยังไม่ได้ดูตอนนั้นเลย กูดูแค่แต่ก่อน กูดูแค่ตอนที่มัน บ้านช่างตีดาบ
ไม่เป็นไรพี่
ตอนนั้นแหละ
อ๋อ ก็ดี
มัน
อ๋อพี่โอเค
แล้วก็ไม่ได้ดู
เอาแล้วพี่คนนั้นเป็นไงอ่ะ ก็ดี อ๋อ อะไรนะพี่เหรอ
มึงโหลด PSP ได้ ประมาณนี้ มันจะเชื่อมจอยได้ไหมวันนี้
อะ ไม่ได้เล่นเกมเลยพี่
แล้วนี่
ว่าอะไรอ่ะ
ลงเกมแบบพี่ไว้
อ๋อ ไม่ได้พี่ ได้เลยพี่ ไม่ได้เลยพี่ จริง จริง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 พี่ หาไหมล่ะ
เข้าซูเปอร์บอล เวลาให้บอล บอล
อ๋อ
ตาจั่วโหยอะไร ตรุษจีนนี้พี่ชอบอะไรที่สุดครับ
ดูตอน ดูตั้งแต่ยกแรกเลยเฮีย ยกแรกคิดว่าจะได้แล้ว มันก็แรกมันไม่ได้ทำงานตอนฉายมันดู
พี่พูดอะไรอ่ะพี่ ไม่เสียงมันกระตุกกระตุกว่า
ทุกวันติด ก็ออก
ไม่ช็อตหรือเปล่าพี่ หายแล้วพี่หายแล้ว
จริงๆผมได้เลยจริงมันกล้า
เดี๋ยวผมมาเดี๋ยวผมมา
แรก
พี่ครับพี่ ไอ้ตรุษจีนนี้พี่ชอบอะไรมากที่สุดครับ พี่ไม่ชอบไอ้ชุดสีแดงๆหรอครับ แล้วมันบึ้มๆไหมครับ ผ่านไหมครับพี่ให้ผ่านไหมครับ โอ้โห ผมผ่านทุกคนเลยเข้าไปที่ไหนก็มีแต่คนให้ผ่าน ของเขาดีจริงทุกคน โอ้โห ไม่ต้องอย่างนี้ต้องไม่ต้องการแตะไอ้ทุยไม่ต้องการอังเปาแต่ต้องการแตะอ่างซะแล้วเนี่ย มาคนเดียวพี่13
ฮัลโหล พี่เขาบอกให้กดอ่ะ กดเนี่ยเขาจะหาห้องใหม่เนี่ย อย่า
มันกดไม่ได้
ได้ยินพี่
มันกดไม่ได้อะ ได้ได้
ไม่เสียงมันเบาอย่างวะ
ได้ได้ ได้ยิน
อ่าได้ยินละได้ยินละ สวัสดีครับ อุ้ย อุ้ย
มี
ฮะ
อุ้ย อุ้ย
เอ้ยคุยดู
อุ้ย อย่าอย่าอย่า อย่าอย่าอย่า เพื่อนพี่เต็มหรือเปล่า อย่าอย่าอย่า
เดี๋ยวมันออกมาที่
อย่าอย่าอย่า บรอย่าบรอย่า อย่าสวัสดีครับสวัสดีครับอย่าสวัสดีครับ อย่า ไอ้เชี่ยเชี่ย อย่า อย่า ฮัลโหลโบ เออฮัลโหลโบ อ่าโบ เสียงวะ อุ้ย เสื้อเหลืองพี่เสื้อเหลืองเสื้อเหลืองนี่ เสื้อเหลืองเสื้อเหลือง ฮัลโหลครับ
โอ้ยมีเอิ่ม
ครับ
มาขายก๋วยเตี๋ยว
อุ้ย อายุเท่าไหร่ครับ
ถามอายุเฉยๆว่าอายุเท่าไหร่
อายุ 17 ครับ
เฮ้ยพี่สเปคเลยนี่เอาเลยพี่
โอ้โห
ปีนี้
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
12
อายุเท่าไหร่นะ
มันนี่คุยเรา
อายุสิบ โอเค
คุยกับเองไม่รู้เรื่อง
ผมเรียนผมไม่เรียนนะครับ
ที่ขายบริการ
พี่อยู่ไหนอ่ะ
พี่
ขโมยร้านผม
ผมไม่ได้ขโมยเอาตังค์20
กัน
ขโมยร้าน
คืน
พี่เอาเอา
ผม
เสียงรัว
ส้มตำถ้วยหนึ่ง
ผมเอาตังค์
มาก
ครับพี่
20คืน
เอิ่มร้านขายก๋วยเตี๋ยว
เอาไก่ย่างครับ ไก่ย่าง
สวัสดีครับพี่
เออโอเค
<laughs> โอ้อะไรก็ไม่รู้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ส้มต
ฮัลโหล
น่ารัก
ำมาแล้วส้มตำมาแล้วส้มตำมาแล้ว
ครับ ฮัลโหลครับพี่ กี่บาทครับ
เออร้านหนึ่งพี่
โอ้ยตังค์ไม่มีดิ
5 บาทก็ได้5 บาท
เอาเลยพี่ผมไม่กินแล้วพี่สาดให้หมาทิ้งสาดให้หมาเลยพี่ อย่า ใช่ แม่งแพงชิบหายเลยโบ อย่า ขายให้หมาหมายังกินฟรีอ่ะ ก็โดนแบนนี่พี่ คอนเทนต์ ไม่รู้เหมือนกันพี่ อย่า
ไม่เห็นเจอ
Are you okay? Are you okay?
ไม่ใช่ อันนี้ อายุโบพี่
เพื่อนบอก
เบอร์เบอร์